ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีและประเพณีกวนข้าวทิพย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสมทบทุนสร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงองค์ใหญ่สูง สิบแปด ศอกทอดถวายณวัดสนสัทธารามตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ สิบห้า และ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าดังมีกำหนดการดังต่อไปนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพิธีบวงสรวงเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลเวลา สิบสองนาฬิกาเตรียมตั้งขบวนแห่หน้าโรงเรียนบ้านตะโมมประกอบไปด้วยขบวนองค์กฐินขบวนนางสุชาดาพร้อมสาวพรหมจารีขบวนเครื่องปรุงข้าวทิพย์ขบวนธงชาติธงธรรมจักรธงชัยและว่าวหลวงปู่สวงเวลา สิบสามนาฬิกาเริ่มเคลื่อนขบวนแห่เวลา สิบห้านาฬิกาตั้งกองกฐินสามัคคีณศาลาไม้แดงวัดสนสัทธารามและบวชสาวพรหมจารีชีพุทธเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์สมณศักดิ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองกฐินเวลา สิบแปดนาฬิกาพราหมณ์พิธีและเด็กสาวพรหมจารีประกอบพิธีกวนข้าวมธุปายาตกวนข้าวทิพย์แบบพิธีกรรมโบราณเวลา สิบเก้านาฬิกาการแสดงรำประเพณีท้องถิ่นของชาวจังหวัดสุรินทร์ประเพณีพิธีบายสีฟ้อนสีสมโภชเป็นการแสดงเฉลิมฉลองต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเวลา ยี่สิบนาฬิกาพิธีสวดพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรูปเหมือนและเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นสร้างหลวงปู่ใหญ่ประทานพรโชคลาภบันดาลทรัพย์เศรษฐีพันล้านวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมหกค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาเทศอานิสงส์กฐินหนึ่งกันเวลา สิบนาฬิกาประกอบพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคีจากคณะผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศและพระสงฆ์ร่วมอนุโมทนาให้พรเสร็จพิธีอย่าลืมร่วมงานดีมีบุญกุศล